สวัสดีครับ ผมเบียร์นะครับ Channel Ford ปังปุริเย่นะครับ วันนี้นะครับจะพามาชม Ford Ranger XLT สี่ประตูนะครับผมเกียร์อัตโนมัตินะครับ เป็นเครื่องยนต์ สองจุดสอง นะครับผมให้แรงม้าที่ หนึ่งร้อยหกสิบ แรงม้านะครับผมแรงบิดอยู่ที่ สามร้อยแปดสิบห้า นิวตันเมตรนะ ราคาขายนะครับอยู่ที่ เก้าแสนสองพัน บาทนะครับผม เดี๋ยววันนี้ได้ทำการตกแต่งอะไรไปบ้างนะครับ เดี๋ยวเข้าไปชมกันทีละจุดนะครับผม เดี๋ยวไปดูที่ด้านหน้าก่อนเลยครับผม ด้านหน้านะครับผมได้เพิ่มเติมตัวจมูกนะครับ เป็นทรงฟิตนะครับผมเป็นทรงสูงเลยนะครับผมเป็นสีตัวรถนะครับ สีขาวตัดกับสีดำด้านแล้วใส่ตัวแรกนะครับ ที่จมูกด้านหน้าด้วยเพิ่มมิติรถให้ดูใหญ่ขึ้นนะครับผม แล้วก็มีตัวหนังสืออะคริลิกนะครับผมเป็นคำว่า Ranger นะครับผม มาพร้อมกับกระจังหน้านะครับแบบ Raptor นะครับ กระจังหน้าขนาดใหญ่จะระบายความร้อนได้ดีนะครับ ผมทำให้เครื่องเราไม่ร้อนด้วยนะครับผม ฟอนต์ภาษาอังกฤษด้านหน้าเป็น Ford แบบสามมิตินะครับ ผมสีดำตัดกับสีขาวนะครับ พร้อมกับไฟ แอล อี ดี นะครับ ตัวตรงกลางกระจังเลยนะครับผม ไฟด้านหน้าเนี่ยก็ได้ทำการเพิ่มนะครับ จากตัวโปรเจคเตอร์เดิมเนี่ยให้มีวงแหวนด้วย แล้วก็ใส่ครีบฉลามสามขีดพร้อมกับไฟ daylight นะครับผมทั้งหมดเนี่ยทำเป็นสเต็ปไฟเลี้ยวด้วยนะครับผม แล้วก็กันชนด้านหน้านะครับ เป็นของแบรนด์ Hamer นะครับผม คันนี้จะแต่ง Hamer กันทั้งคันเลยนะครับผม ก็จะมีกันชนหน้า Hamer พร้อมแผ่นกันกระแทกด้านล่างด้วยนะครับผมก็กันพวกหินพวกดินโคลนเนี่ยเข้าห้องเครื่องด้วยนะครับผมส่วนการบำรุงรักษานะครับของเราก็เข้าที่ หนึ่งหมื่นห้าพัน โลนะครับหรือว่าหนึ่งปีเลยนะครับผมอย่างหนึ่งอย่างใดถึงก่อนนะครับผมด้านข้างนะครับก็ได้ทำการยิงซิลิโคนให้ด้วยนะครับเพิ่มความแนบแน่นของชิ้นงานนะครับผมหมุดที่เห็นเนี่ยเป็นหมุดหลอกนะครับเราไม่ได้เจาะ body รถนะครับเพราะฉะนั้นรถจะไม่ช้ำนะครับผมกระจกด้านข้างเนี่ยก็ทำการครอบให้ด้วยนะครับเพิ่มตัวครอบไฟเลี้ยวด้านข้างเนี่ยให้เป็น แอล อี ดี นะครับผมพร้อมกับไฟส่องสว่างด้านล่างนะครับเวลาอยู่ในโรงรถนะครับสมมติว่ามันมืดก็จะส่องให้เราเห็นนะครับเพิ่มความปลอดภัยด้วยไม่ว่าจะเป็นการมีเศษแก้วเศษดินเศษไม้อะไรพวกนี้ครับก็สามารถช่วยตรงนี้ได้นะครับผมบันไดด้านข้างนะครับเป็นของ Hamer อีกเช่นกันนะครับผมบันไดข้างเนี่ยเรายึดกับแซสซีเดิมของรถนะครับมีจุดยึดสามจุดเพราะฉะนั้นแข็งแรงทนทานนะครับไม่ต้องห่วงสามารถรองรับน้ำหนักได้ถึงหนึ่งร้อยห้าสิบกิโลเลยนะครับผม ส่วนพวกกันสาดด้านข้างเบ้ารองกันมือก็มีให้ครบนะครับ พิเศษ เป็นด้านบนนะครับ ก็ได้ใส่ตัวเป็นเหมือน rack นะครับผมตัว XLT เนี่ยจะไม่มีราวหลังคาใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นเราก็ได้เป็นทำแบบ rack ตัวหนีบกับประตูนะครับผมแล้วก็ใส่ตัวเหล็ก turn ของให้ด้วยนะครับข้างบนเป็นของ Hamer อีกเช่นกันนะครับ ก็สำหรับสาย camping เนี่ยหรือว่าสายท่องเที่ยวนะครับ ไม่ว่าจะเป็นรถจักรยานหรือว่าเต็นท์เนี่ยสามารถ turn ได้เลยนะครับผม รองรับน้ำหนักได้เยอะนะครับผม ในส่วนของ roll bar นะครับก็จะเป็น roll bar แบบ Off-road นะครับแขนยาวนะครับผมมาถึงกระบะท้ายเลยนะครับผมเป็นของ Hamer อีกเช่นกันนะครับ ก็สามารถรัดของได้เลยนะครับ ใช้งานได้นะครับผมก็จะมีไฟเบรกตรงที่สามให้ด้วยนะครับ เพิ่มความปลอดภัยจากด้านหลังมากขึ้นนะครับ เพราะว่ารถเราเป็นรถยกสูงใช่ไหมครับผมรถที่มาจากด้านหลังก็จะเห็นได้ไกลขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นทำให้เขาเบรกทันนะครับ เวลาเราเบรกแล้วนะครับผม สติกเกอร์สาดโคลนนะครับ ก็สามารถเลือกลายได้ อันนี้คุณลูกค้านะครับ ก็ขอเป็นชื่อนะครับ ผมของเขาไปนะครับ ผม ส่วนตัวของคุณผู้ชมเองก็อยากเลือกเป็นชื่อกลุ่มชื่อแก๊งชื่อทีมงานชื่อลูกชื่อภรรยาก็ได้หมดนะครับผม ไฟท้ายเนี่ยตัวเก่าเราเป็นแบบหลอดไส้ก็ได้เปลี่ยนเป็นแบบ แอล อี ดี ให้ด้วยนะครับผมพร้อมทำการรมดำนะครับผม ด้านหลังนะครับ ก็ได้ทำการเพิ่มเติมฝาครอบกระบะท้ายนะครับ ให้ดูมีมิติเพิ่มมากขึ้นนะครับอ่าใส่คำว่า Ford นะครับ เป็นสีเดียวกับตัวรถแล้วก็ตัดสีดำด้านนะครับผมเพราะฉะนั้น Ford ภาษาอังกฤษนะครับ สามารถเลือกฟอนต์ได้นะครับ เป็นสีอะไรก็ได้นะครับ ให้มันเข้ากับ body รถก็ได้นะครับ สมมุติว่ารถเป็นสีแดงก็ทำเป็นสีแดงก็ได้นะครับผม แล้วก็เปลี่ยนกันชนท้ายนะครับ เป็นของ Hamer อีกเช่นกันนะครับผมตัวเนี้ย ของเรามีเซ็นเซอร์อยู่แล้วใช่ไหมครับ ตัว XLT เราก็ไม่ได้ถอดไปไหนนะครับเราก็มาเสริม ใส่เพิ่มของตัวกันชน Hamer ไปนะครับผมเพราะฉะนั้น รถของเราจะถอยนะมีเสียงด้วยนะครับ แล้วตรงนี้ได้ติดตั้งจอ Android นะครับผมเพราะฉะนั้นมีทั้งภาพและเสียงนะครับผมแล้วก็ได้ติดตั้งนะครับห่วงลากจูงนะครับของ Power Ball ให้ด้วยนะครับผมก็คือสามารถดึงลากจูงได้เลยนะครับผม แล้วก็เหล็กห่วงแดงโอเมก้านะครับผม พร้อมกับไฟถอยนะครับ แอล อี ดี ให้ด้วยครับก็ด้านข้างนะครับจะเป็น snorkel นะครับผมก็ตัวนี้เราได้ทำการต่อกับกรองอากาศเลยนะครับ เพราะฉะนั้นรถเราเนี่ยลุยน้ำได้ แปดสิบ เซนอยู่แล้วนะครับ พอติดตั้ง snorkel เนี่ยสามารถวิ่งได้ท่วมกระโปรงเลยนะครับผมอันนี้ก็สามารถใช้งานได้จริงนะครับ snorkel แม็กและยางนะครับผมเป็นลายดอกไม้นะครับขนาด สิบหก นิ้วนะครับผมรัดด้วยยาง Maxxis เอ็ม ที นะครับก็คือยางเป็น mud terrain นะครับสำหรับ เน้นไปทางลุยซะมากกว่านะครับผมเป็นขนาด สองหกห้า เจ็ดห้า นะครับคือความสูง เจ็ดสิบห้า นะครับเพราะฉะนั้นทำให้รถดูสูงอยู่แล้วนะครับผมและก็ยังได้ทำการเพิ่มอีก สอง นิ้วนะครับเป็นชุดยกนะครับผมฉะนั้นรถตัวนี้ก็จะดูสูงขึ้นด้วยนะครับผม เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับการตกแต่งเจ้าตัว Ford Ranger XLT นะครับ สี่ประตูนะครับผมราคา เก้าแสนสองพัน บาทนะครับผมสำหรับลูกค้าหรือคุณผู้ชมท่านไหนนะครับที่กำลังมองรถยนต์ Ford ไว้นะครับ ก็สามารถทักเข้ามานะครับทาง ลิงก์ไลน์ของเบียร์หรือว่าทิ้งไว้ทางช่องก็ได้นะครับเดี๋ยวผมจะรีบตอบกลับนะครับผมใครที่ชอบคลิปนี้นะครับก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามไว้นะครับผมสั่นกระดิ่งไว้นะครับเดี๋ยว อี พี หน้านะครับจะมีรถรุ่นไหนมาแนะนำกันอีกนะครับก็คอยติดตามกันครับ วันนี้เบียร์ลาไปก่อนนะครับไปเจอกัน อี พี หน้านะครับสวัสดีครับผม
Everybody shake it, baby.